สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยครับอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามมาฝากกันในแต่ละค่ำคืนนะครับดังนั้นเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับและถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ไปที่ LINE แอดพักยก77ตามด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับไฮไลท์ยังเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มผมเลือกเอา3คู่ที่ยังมีความหมายมาฝากกันนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืน 45 ครับเรอัลมาดริดจากสเปนจะเปิดเบอร์นาบิวรับการมาเยือนของกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์ครับมาดริดนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มมีอยู่ 10 แต้มนะครับจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกแพ้ไลป์ซิกมา 2-3 นะครับล่าสุดลงเล่นในลาลีกาครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกิโรนา 1-1 สภาพทีมต้องเช็คคาริมเบนเซม่ากับโอเรเลียงชูอามานี่นะครับตัวหลักๆที่เหลือเนี่ยโทนี่โครสลูก้าโมดิชวินิซิอุสจูเนียร์นะครับโรดิโก้พวกมาโกเซนซิโอครับมีโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงเจอกับเซลติกอยู่บ๊วยของกลุ่มมีแค่ 2 แต้มไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับตกรอบไปแล้วครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับชัคตาโดเนตมา 1-1 นะครับคาลัมแม็กเกรเกอร์เจ็บตัวหลักๆก็เป็นเซอัตฮาบามาโนวิชนะครับมีเจมส์ฟอเรสกองหน้าเป็นเคียวโกะฟุรุฮาชิกองหน้าชาวญี่ปุ่นครับเกมแรกที่เจอกันเนี่ยมาดริดบุกถล่ม 3-0 ครับเอาง่ายๆเกมนี้ยังมีความหมายสำหรับเรอัลมาดริดนะครับในการแย่งแชมป์กลุ่มกับอาเบไลซิกครับแม้ว่าจะเข้ารอบไปแล้วส่วนเซลติกไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับจมบ๊วยของกลุ่มแน่นอนเกมแบบนี้วัดใจเรอัลมาดริดเลยครับหลังจากสะดุดมา 2 เกมครับผมว่าเกมนี้คาร์โล อันเชลติเน้นแน่นอนนะครับมาดริดจะเปิดบ้านยิงขาดถึง 2 ประตูเพื่อเป็นแชมป์เก่าเชียร์มาดริดนะครับ คู่ต่อมาครับก็เตะเวลาเดียวกันในกลุ่มเดียวกันครับเป็นชัคตาโดเนตจากยูเครนครับจะเปิดบ้านเจอกับอาเบไลซิกจากเยอรมันชักต้าเนี่ยมี 6 แต้มนะครับจากการชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกเสมอเซลติกมา 1-1 นะครับ3แนวรุกเป็นทารัสชาปาเลนโกดานิโลซีการครับมิโฮไลมูดิกนะครับเจอกับไลซิกมีอยู่ 9 แต้มอยู่อันดับ 2 จากการชนะ 3 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมาดริดมา 3-2 ครับทำให้เรียกความมั่นใจนะครับเควิน เคมเปล คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู โดมินิก โซบอสไล ติโม แวนเนอร์ครับเป็นตัวทีเด็ดเกมแรกที่เจอกันเป็นชักต้าบุกถล่ม 4-1 นะครับก่อนเกมเขายกให้อาเบไลซิกบุกมาเหนือกว่าครับเอาง่ายๆเงื่อนไขคู่นี้นะครับถ้าชักต้าโดเนตชนะชักต้าเข้ารอบครับไลซิกไปยูโรป้าส่วนอาเบไลซิกขอแค่ผลเสมอจะการันตีการเข้ารอบ 100% นะครับคือผมมองว่าเกมแบบนี้ไม่ง่ายสำหรับไลซิกในการบุกไปเยือนชักต้าโดเน็ตนะครับที่เร่งตั้งแต่นาทีแรกแน่ครับผมว่าเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมครับเชียร์ไปที่ชักต้าโดเน็ตเจ้าถิ่นครับผมมองว่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเชียร์ชักต้าโดเน็ตครับปิดท้ายที่เวลาตี 3อีกคู่หนึ่งครับไปที่กลุ่ม H กันบ้างครับมาลายูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับยูเว่มี 3 แต้มตกรอบไปแล้วครับลุ้นเต็มที่คือยูโรปาลีกนะครับหลังจากที่บุกไปแพ้เบนฟิก้ามา 3-4 ครับล่าสุดลงเล่นในเกาโช บุกไปชนะเลเช่มา 1-0 ครับปัญหาของยูเว่คือตัวเจ็บเพียบเลยครับโดยเฉพาะตัวหลักล่าสุดคืนนี้ดานิโลก็ติดโทษแบนอีกนะครับตัวหลักๆก็จะเป็นพวกโบนุชชีคุมเกมรับตรงกลางเป็นอาเดียงราบิโอนเวสตันแมคเคนนี่นะครับแนวรุกก็มีฟิลิปคอสติดพวกมอยเซคีนครับในขณะที่เปแอสเชจ่าฝูงของกลุ่มมี 11 แต้มเข้ารอบไปแล้วแต่ว่าลุ้นการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มมัคคาบิไฮฟามา 7-2 ล่าสุดลงเล่นในลีกเอิงเปิดบ้านเบียดชนะทัวร์มา 4-3 ครับคืนนี้เนย์มาร์ติดโทษแบนนะครับตัวหลักมาโกวารัตติแล้วก็ข้างหน้าแน่นอนครับนำโดยลิโอเนลเมสซี่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับเกมแรกที่เจอกันเนี่ยเปเชเปิดบ้านชนะมา 2-1 แน่นอนก่อนเกมเขายกให้เปเชบุกมาเป็นต่อครับผมว่าเปเชยังมองถึงการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับเจอกับยูเว่ที่พิการครับเจ็บเป็น 10 คนครับผมว่าต้านไม่อยู่ครับเปเชจะบุกมาเบียดชนะเก็บ 3 แต้มนะครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่เรอัลมาดริดชัคตาโดเนตและปารีสแซงแชกแมงครับเหมือนเดิมนะครับไลน์แอดของเราพักยก77รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ